สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ช่างเจนนะครับ ผมช่างเจนคนรักควายนะครับ ก็จะมา ให้ดูอาการเป็นสัดของควายนะครับตอนนี้ แม่สาวนะครับ เป็นแม่สาวนะครับมีอาการเป็นสัดนะครับไม่ยอมกินหญ้านะครับ ผมแล้วก็มีน้ำเมือกไหลบริเวณจิ๋มมีอาการร้องนะครับ ควายบางตัวมีอาการเป็นสัดเนี่ยดูค่อนข้างยากนะครับ จะไม่แสดงอาการนะครับ แต่ตัวนี้ข้อดีของผมก็คือ ตัวแม่ขวัญเงินเนี่ย มีอาการเป็นสัดก็คือแสดงอาการชัดเจนนะครับ ขึ้นโคมแม่ตัวเองนะครับ แล้วก็ มีน้ำเมือกไหลนะครับ แล้วก็จิ๋มบวมนะครับ แล้วก็ที่สังเกตได้ง่ายก็คือเขาร้อง นะครับ การร้องยืน ไม่ยอมกินหญ้านะครับ นี่ก็ว่านับ การจับสัตว์นี่ครับต้องจับให้แม่นยำเพราะว่าควายนี่ผสมค่อนข้างยากนะครับ อย่างผม แม่กระโถนี่อายุมากแล้วผมผสมเทียมไปค่อนข้างจะหลายรอบจน มาเป็นสัดเมื่อไม่กี่วันมานี้ผมเอาไปผสมจริงกับเจ้าโบพันล้านนะครับ สายเลือดของเบิ้มพันล้าน ตัวเดินหลังนี่ก็เป็นน้องของแม่ขวัญเงินนะครับ ชื่อเจ้าเพชร มาดีมากครับเนื้อหนังดี แม่ขวัญเงินก็มีความสูงอยู่ที่104 130 37 38นะครับ อายุ2 ปี 2 ปี 5 เดือน เดินอย่างเดียวนะครับ จิมก็บวมมีน้ำเมือกไหลนะครับเมื่อเช้านี้ยิ่งร้องเลย แต่ที่จริงอาการเป็นสัดตัวนี้ มีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแต่ต้องนับไป 24 ชั่วโมงนับจากขึ้นเราสังเกตเห็นว่าเขามีอาการเป็นสัด นับไป 24 ชั่วโมงจน พอครบ 24 ชั่วโมงเนี่ย ก็คือมันจะเป็นช่วงที่ว่าเหมาะที่จะผสมนะครับสำหรับแม่สาว ก็ ว่าตัวนี้ว่าจะผสมเทียมนะครับ รอติดต่อหมอช่วงเย็นว่าจะให้หมอมาช่วงเย็นนะครับ คือผสมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็ ติด แต่ตอนนั้น เชือกเขาหลุดก็วิ่งข้ามถนนแล้วผมไปไล่เขามี เขาตื่นนะครับวิ่งวิ่งวิ่งไปพอตกเย็นมาเขามีอาการเหมือน ตกลูกเป็นก้อนออกมานะครับ เป็นก้อนเท่าลูกกอล์ฟนะครับ ก็มีจุดๆมีอะไรนะผมสันนิษฐานเอาว่าน่าจะเป็นการตกลูก นะครับ แล้วก็ผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ก็มีอาการเป็นสัดขึ้นมาหลังจากเลยรอบแรกของการผสมไป จะเข้า2 เดือนนะครับ จะเข้า2 เดือนแล้ว แล้วกลับมา เป็นสัดอีกทีหนึ่ง ครับ รอบนั้นผสมแก้วขวัญไปนะครับ คอยดูรอบนี้ผมว่าจะใส่เจ้าซันไปเลย แม่กระโถหลังจากผสมไป เมื่อวานก็ ตอนนี้ก็รอลุ้นครับอีก21วัน 21 วันได้รู้ผล แต่เจ้าเพชรนี่เป็น ผม ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นลูกตัวไหนเพราะว่าตอนที่ผสม ให้หมอมาผสมเพชรอนันต์ไปพอตกเย็นก็ เอาไปผูก มันมีควายบ้านๆแถวบ้านมาขึ้นโคม นะครับ แต่ ผลงานออกมา ก็เนื้อหนังมาดีมากโครงสร้างใหญ่แต่ ใบของเพชรอนันต์ก็คือผมเอาทิ้งเลยเพราะว่า หนึ่งคือ เรา ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นลูกตัวไหนนะครับก็เลยไม่อยากจะ เอาตัวนั้นมา มัน ยังไง มันขัดต่อใจเรานะครับมันไม่ 100% เพราะว่าผสมไปแล้วปุ๊บตอนเย็นมามี ตัวผู้บานๆมาขึ้นอีก แต่ สุดยอดครับเนื้อหนังโครงสร้างใหญ่มากอายุแค่6 เดือน ครับ แต่แม่กระโถเขาก็ส่งลูกสวยครับผลงาน ก็จ่ายลูกนะครับอย่างพ่อบ้านๆนี่เขาจ่ายลูกมา140บวกหมดเลย น้ำนมดี ตอนนี้ผสม เจ้าโบ้พันล้านไปสายเลือดของเบิ้มพันล้านนะครับรอดูว่าจะติดหรือไม่ติด ผสมจริงนะครับผสมจริงกับดร.นิพนธ์นะครับ PN บวกฟาร์มนะครับ ดร.นิพนธ์ท่านก็ เลี้ยงควายมา เพิ่งเลี้ยงนะครับได้3 ปีนะครับก็มีแต่สายเลือดดีๆนำเข้านะครับสายเลือดอุทัย น่าติดตามนะครับฟาร์มของบุรีรัมย์ เดี๋ยวผมขอ ดูครับ <laughs> เดินตามแม่เขา ก็จะกระโดดขึ้นโคมแม่เขานะครับอาการค่อนข้างชัดเจนนะครับรอบนี้ ร้องนะครับเริ่มร้องแล้ว ร้องเดินตามไม่ค่อยกินหญ้าเดินยืนเหม่อมอง ก็ขึ้นเมื่อประมาณ เกือบประมาณ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเดี๋ยวก็เย็นๆเดี๋ยวติดต่อหมอมาผสมนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมช่างเจนคนรักควายนะครับ